หลังจากที่ผมปลูกผ่านไป สิบสอง สิบสาม วันนะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ใบเหลืองครับ ร่วงหล่น ยอดสตันครับ เท่าเดิมครับ ไม่มีการยืดออกมานะครับ ยอดดูเหมือนจะแห้งๆครับ ไม่มีการยืดออกนะครับ สูงเท่าเดิม ที่เคยวัดไว้ก็สูงเท่านี้เลย แล้วมันก็จะ สตันไปครับ ไม่มีการเติบโตขึ้นเหมือนตอนที่อยู่กับเขานะครับ ใบเหลืองใบหล่น เหมือนว่ามันจะขาดน้ำนะครับ เพิ่ง ได้รดน้ำเมื่อเช้านี้เองครับ คือไม่ได้รดน้ำเลยครับ เห็นมะละกอก็ดูสิ อ่องแองไปเนี่ย แตงโม ส่วนละมุด ละมุดก็ลูกโตขึ้นนะครับ อันนี้จากวันนั้นนิดเดียวนี้ก็โตขึ้น ละมุดเห็นความเปลี่ยนแปลงครับ มะนาว ช่อนั้นออกดอกครับ แต่โดนแมงกินยอดไปหมดครับ โดนหนอนโดนอะไรกินไปหมด ชอบจริงๆเลย ไอ้เหี้ยอะไรกินไป แล้วก็โดน หนอนชอนใบกินไป นี่ขนาดฉีดเซฟวินไว้นะครับ ไม่น่ารอดครับ รอดแต่ต้นเนี้ยหนอนไก่ ต้นนี้ก็เรียบร้อยครับ ใบหล่นเต็มพื้นครับ เหลือแต่ก้านนะครับ แล้วมีตัวอะไรมาม้วนๆอยู่ด้วยเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่น่าจะรอดครับ ใบหล่นหมดเลยครับ หยิบปุ๊บหล่นเลย หล่นเลยครับ นี่คือโรคใบจุดนะครับ ดูไข่แมลง ตัวเพี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ส่วนขนุนนี่ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ดูแตงโมผมครับ กำลังจะงามครับ กินขี้ดำหมดเลยครับเนี่ย ดูมันกินเลย มันก็หยุดการเจริญเติบโตไป ยอดหยิกหมดเลย สตันเลย ดูมันกินต้นกล้วยผม ไหนเอายามาฉีดเมื่อเช้ามันยังเดินสบายอยู่เลย ไม่ได้สะเทือนเลย เอ๊ะมันตายเห็นไหมเนี่ยสบายเลยนะ ไม่มีแสลนให้อยู่ในทุเรียน นี่ทดลองปลูกหนึ่งต้น นี่จะรอดหรือเปล่า ส่วนเงาะก็ เห็นแต่ยอดแห้งๆครับ เวลา แห้ง ครั้งแดงกินมันหยุดจังเลยโต ปุ๋ยก็ใส่ครับ ฝนไม่ตก เม็ดทุเรียนก็เสียบเอาไว้นี่ก็ <laughs> เริ่มว่าตายแน่ๆ จากที่ออกรากก็หยุดออกรากไปเลย นี่มือใหม่ ต้นทดลองครับ สามร้อยต้นนี้ จะออกเป็นที่ ไม่น่ารอดครับ ดูทรงแล้วถ้าไม่ได้รดน้ำมัน นี่คือคนงานพม่านะครับ คนงานพม่าเขาใส่ให้ตังค์ผมมาก็ใช้รดน้ำต้นมะม่วง ต้นมะม่วงก็โดนแมลงช้างงอบครับ รู้จักแมลงช้างงอบไหมครับ กินยอดหมดแล้วเพราะมันอยู่ใกล้ป่า ต้นมะม่วงก็ซื้อมาต้นละร้อย เสียบรดน้ำ เปิดตามดินเข้าไป ประจวบยอดขึ้นมาก็โดนกินไป มันอยู่ใกล้ป่า บ้านตาของผมก็ ไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับ มัวแต่โม้อยู่วันๆไม่ทำอะไรเลย ห้องน้ำนะครับ ผนังก็ยังไม่ได้ทำ ขอบหน้าต่างก็ยังไม่ได้ทำ วันๆไม่ทำมันร้อน ร้อนก็ขี้เกียจ ขี้เกียจก็นอน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ
เหมือนเดิมครับคลิปเด่นเว้นสาระ
ครับผม ขอบคุณที่แวะเข้ามาสองวินะครับผม ขอบคุณครับ